ลวดตาข่ายชุบกัลวาไนซ์ครับแข็งแรงทนทานทนสนิมใช้งานครอบจักรวาลครับท่านครับทำรั้วก็ได้ทำคอกก็ดี ใช้ได้นานคุ้มค่าครับ หาตาข่ายที่ใช้งานได้อเนกประสงค์คุ้มค่าทุกการใช้งานอยู่หรือเปล่าครับ ได้เลยครับด้านหลังที่ท่านเห็นนี่คือลวดตาข่ายสี่เหลี่ยมชุบกัลวาไนซ์หรือว่าชุบร้อนนะครับ ช่องตาก็ สองคูณสอง นิ้วขนาดกว้าง หนึ่งจุดสอง เมตร ยาว สามสิบ เมตร ลวดหนา สอง มิล ผลิตจากเหล็กชุบกัลวาไนซ์ชุบร้อนนะครับ แข็งแรงทนสนิมใช้งานกลางแจ้งได้ยาวนานครับท่านครับ จุดเชื่อมแน่นมั่นใจได้ว่าไม่ขาดง่ายนะครับ ใช้งานได้อย่างไร้กังวลนะครับ ใช้งานได้หลากหลายนะครับ ทั้งการเกษตร การปศุสัตว์ อุตสาหกรรม แล้วก็ครัวเรือนนะครับ การใช้งานที่อยากจะแนะนำก็คือถ้าเป็นการเกษตรก็ทำรั้วล้อมต้นไม้ ป้องกันนกกระรอก หรือห่อหุ้มรากปาล์มกันหนูกัดกินนะครับด้านปศุสัตว์ก็อาจจะทำคอกสัตว์ แบ่งพื้นที่เล้าเป็ดเล้าไก่นะครับ ทางด้านอุตสาหกรรมก็ใช้ทำรั้วงานก่อสร้างหน้าต่างหลังคา ป้องกันนกงูและก็สัตว์เลื้อยคลานนะครับหนึ่งม้วนใช้ได้สารพัดประโยชน์ครับท่านครับ ทั้งแข็งแรงแล้วก็ทนทานคุ้มค่าในการใช้งานจริงทุกสถานการณ์กันเลยทีเดียวนะครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้วครับ